คุณยังจำตอนนั้นได้ไหม วันที่เรานั่งหน้าจอ CRT เล่นเกมบนคอมพิวเตอร์ที่มี Windows XP เสียงพัดลมดังลั่น และหัวใจก็เต้นแรงกับกราฟิก ที่ตอนนั้นคิดว่าแม่งโคตรเจ๋งเลย วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปในยุคทองของเกม PC ยุค 2000 กับ 10 อันดับเกม ที่ทำให้ใครหลายคนคิดถึงวัยเด็กแบบจับใจ ขอชี้แจงก่อนนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้ ผมเนี่ยจัดอันดับจากใจล้วนๆ ไม่ได้มีอ้างอิงใดๆทั้งสิ้น อันดับที่ 1 Half-Life 2 Half-Life 2 เป็นเกม FPS ถ้าสมมติว่าเกม FPS เนี่ยมีพระเจ้าเกมนี้ถือว่าเป็นศาสดาเลย Valve ได้ปล่อย Half-Life 2 ออกมาเขย่าวงการเกม ด้วยการเล่าเรื่องที่สมจริง โลกดิสโทเปียที่น่ากลัว และฟิสิกส์ในเกมที่ล้ำยุคสุดๆ ใครได้เล่นตอนออกใหม่ๆ คือแทบไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่าคอมเราจะเล่นเกมแบบนี้ได้ อีกอย่างนะ Gordon Freeman ยังคงเป็นฮีโร่ในใจหลายๆคนจนถึงทุกวันนี้เลย อันดับที่ 2 The Sims ไม่มีเกมไหนที่ทำให้คนเล่นรู้สึกเหมือนพระเจ้าได้เท่ากับ The Sims อีกแล้ว สร้างบ้านออกแบบชีวิตปั่นดราม่าให้ซิมทะเลาะกันแอบชอบกัน หรือแม้แต่ลบบันไดในสระน้ำและดูพวกเขาจมน้ำตาย นี่คือเกมที่สุดของคำว่าการจำลองใช้ชีวิตทั้งเพลิดเพลินทั้งแสบทั้งติดงอมแงมเลย Diablo 2 เกมที่ทำให้เรารู้สึกว่าการตีมอนก็เสพติดได้แสงวิบวับของไอเทมเลเวลสูงเนี่ยเสียงคลิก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 ไปถึงตี 4เนี่ยเป็นระบบสุดคลาสสิกของ Diablo คือตำนานของเกมแนว Action RPG ที่ยังมีคนเล่นอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย อันดับที่ 4 GTA Vice City ทอมมี่วิทยุยุค 80 และสีพาสเทล เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งริมชายหาด นี่แหละคือความเป็น Vice City เกมที่ทำให้ GTA เนี่ยพุ่งสู่ความเป็นเกม Open World สุดบ้าระห่ำที่ทุกคนพูดถึงกันถึงทุกวันนี้นะ ทั้งเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นและเพลงประกอบที่โคตรจะติดหู อันดับที่ 5 Warcraft 3 เกมวางแผนระดับตำนาน และต้นกำเนิดของเกม .A ใครไม่รู้จัก Arthas ถือว่าพลาดสุดๆ นอกจากเนื้อเรื่องที่จะดี ตัวเกมยังเปิดโอกาสให้community สร้าง mod ได้เต็มที่ ซึ่งทำให้ .A เนี่ยกลายมาเป็นต้นกำเนิดของเกมแนว MOBA ในช่วงยุคหลังๆนะ อันดับที่ 6 Max Payne ก่อน The Matrix จะมาเนี่ย เกมนี้มี Bullet Time แล้วนะ Max Payne คือเกมที่ทำให้เรารู้สึกว่าการยิง slow motion นี่แม่งโคตรเท่เลย เนื้อเรื่องก็เข้มข้นเหมือนนั่งอ่านนิยายนัวผสมกับหนังแอคชั่น ยิงกันเป็นเรื่องรองเลยเนี่ย ความเศร้าเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในใจ Max จริงๆ อันดับที่ 7 Need for Speed Underground 2 ยุคที่ Fast and Furious กำลังฮิตเลย เกมนี้ก็พุ่งเข้าเส้นตรงหัวใจสายซิ่ง ทุนแต่งรถเพียบเลย เพลงประกอบที่โคตรมัน ถนนที่เปียกแฉะ และแสงสะท้อนโคตรสวย เกมแข่งรถที่ใครหลายๆคนเนี่ยจดจำไม่มีวันลืมเลย อันดับที่ 8 Age of Empire 2 แม้จะออกก่อนปี 2000 แต่นี่คือเกมวางแผนที่ยังครองใจเกมเมอร์ยุค XP ได้อยู่ โหมด Land and Party จัดกันยันเช้า สร้างเมืองสร้างกองทัพตะลุยยึดโลก แถมเกมนี้ยังใช้ในหลักสูตรประวัติศาสตร์ของโรงเรียนในอเมริกาอีกด้วย อันดับที่ 9 Counter Strike ถ้าคุณไม่เคยเถียงกับเพื่อนว่าใครแอบแฮก wall hack คุณไม่ได้โตมากับ Counter Strike Counter Strike เป็นเกม FPS ที่สร้างทั้งความมันและดราม่าในวงเพื่อน ฟังเสียงฝีเท้าและทะเลาะกันเพราะยิงพลาด อันดับที่ 10 Roller Coaster Tycoon นี่ไม่ใช่เกมสร้างสวนสนุก แต่มันคือเกมสร้างอารมณ์ขัน ใครเคยวางรถไฟเหาะให้มันพุ่งตกใส่ลูกค้า ยอมรับมาซะดีๆ เกมนี้ทั้งสนุกทั้งฮาและเต็มไปด้วยความครีเอทีฟแบบเด็กสายวิทย์สายศิลป์เล่นได้หมด นี่แหละคือ 10 เกม PC สุดคลาสสิกจากยุค 2000 ที่ทำให้เราย้อนนึกถึงวัยเด็กแบบสุดหัวใจ คุณมีเกมไหนที่ชอบเป็นพิเศษ หรือมีเกมไหนที่อยากจะให้เราจัดอันดับต่อไป บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปจากพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า